มื้อนี้ก็ฝนตกตั้งแต่ประมาณตีสองครับ เพื่อนกินแต่นมแล้วบัดนี้
สู้เราได้
ประกอบสองมือเขาเนี่ย
สองมือ
ว้า
คือเดียวง่าย
เรือที่อยู่นอกหลังคาเนี่ยยังบริสุทธิ์เลยมื้อนี้
ชูนชูนแค่ขวบไป
โอ้กวบเสื้อ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ครับ เราอยู่ที่อู่ต่อเรือช่างอินทรีย์ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสัก สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ ที่ผมยิ้มผมหัวเนื่องจากว่า เมื่อกี้นี้ผม ถ่ายแล้วนะครับ <laughs> ว้าวไปได้ประมาณสี่ห้านาทีแล้วผมลืม ลืมกดบันทึก <laughs> สร้างยังเฮ็ดงานอยู่ครับ อยู่ข้างใน มื้อนี้ก็ฝนตกตั้งแต่ประมาณตี ตีสองครับ มาหยุดประมาณสักบ่ายสามครับ <coughs> ก็ เรือที่อยู่หน้าเฮานี่จะเป็นลูกหอยหลวงครับ เรือสิบสองฝีพายของ เอ่อโพนพิสัยหนองคาย <coughs> กะใส่
ได้เพียงใส่กระแตท่ากวบเลย
ใส่กรงใส่ขันแล้วปอจนจ่อย ไปตัดใส่ติ่งออกนี่จ่อยเลยเนาะ
กระบอกย่อยก็เริ่มลงเจ็ดโล
จากกล้วยครับ
ยังคือเก่า
นี่คือเก่าอยู่ หมื่นยุดงานแล้วเนี่ย
เมี่ยนครับ มืออื่นเป็นเขาทบ
เออ
ง่ายลงไปไว้ได้อยู่ลำนึง
ลำใด
นะคะทาหลวง
โอ้โอ้
แล้วก็เจอรี่น้อยสองตัว
มีหมองไว้แล้วเนาะ
ที่อีสานก็เอาออกมาตัวนี้เอาไปไว้หัน
เออ
เพื่อเรียกว่าเอาไว้ไว้ใกล้ ไม่อยากเอาลงเลย
<laughs> มาแต่เช้าบ่แล้วนี่
มาแต่ง่ายเงี้ยเลยขับรถ
โอ้ เพิ่นเฮ็ดลำใดเนี่ยมื้อนี้ เฮ็ดทางไหนบ่
ประกอบลำนั้นเลยสองมือนี่
โอ้ทางนอกยังบ่ได้เฮ็ดมื้อนี้
แม่นแบบกวบไปคือ
ฝนตก ฝนตกเลยกบไว้
ง่ายมากกวบไป
โอ้
ก็มีเห็ดลำนั่นเลย
อ๋อประกอบ
ลำซิป
ประกอบสองมือ
เออประกอบเมื่อวาน
ว้าจวดนะ
ประกอบเมื่อวานนี่ก็มาซ้ำแผ่น
อ่า
เส้นทึ่งเลยเส้นผู้ชาย แล้วก็ยาไว้จันลูก
ป่า เพื่อนกินแต่นมแล้วบัดนี้
สู้เราได้เลย
โอ้ยเป็นน้ำมือนั่นวะ
มีเหมือนผมมานั่งหลินเมื่อนั้นเลย
เออ
บ่กินก๋วยเตี๋ยวมือนะกินมาแล้วเสียบท้องหูเมื่อเสียบตอนอยู่พี่เนี่ย
โอ้ เออ
เสียบขึ้นไปโรงพยาบาล เศร้ามาขึ้นไปใหม่ไม่ได้ว่าเรียบร้อยเลยได้ผ่าเลย
โอ้ย ใส่ติ่ง <coughs> อ่า โอ้ย
ใส่จริงใครก็ใส่ขอด
โอ้ ใส่ติ
ใส่ตันกูได้
ใส่ขวดแล้วเป็นตาเสียบกว่าเลย
คมน้ำ เออใส่ขอดมันคมเนอะ
ใส่ตันกูได้
ใส่ตั้งแต่ขี่
โอ้ยพ่อ
ว้าประกอบสองมือเขาเนี่ย
สองมือ
ว้า
สองเลย
มือเดียว สองมือนี่
เมื่อวาน คาดว่าอะไรนี่ก็มือเดียวเลยไว้
มือเดียว
มือเดียว
พอมือนี้มาเติมแค่นั่นนี่นี่แผ่นนึง
เออ
กับตัวเรื่องเปลี่ยนอยู่ชุด แค่นั้นแหละมึง
โอ้เสียงว่า อยู่นอกอันที่
ยาก
เพื่อที่อยู่นอกหลังคาเนี่ยยังบริสุทธิ์เลยมันเนี่ย
ยาก ศูนย์ศูนย์แค่ขวบไป
โอ้กวบเสื้อ
โอ้แสดงว่าลูกกับมือโม
มือใด
มือ
โยกกันมาน้ำมาสาเช้า
เออ โอ้ไปอยู่แล้ว
มาหอยไพ่เด็กอยู่คือ
มาตัวตั้งตัวทีเลยนะ
เริ่มแล้วสองคนเว้ยขวดใหญ่นึงเกือบเบิดแล้วเอา รุ่นนอนเปแล้วเดี๋ยวปากใครกูได้ให้ขอยายสินี่อะไรขอยายนี่เรียบร้อยนี่
กูเศร้าแล้วกูอีกคนทีมันขึ้น
ย่างลงหวยเลยนี่
ตัวเมื่อแล้วกูบอกว่ามันแล้วที่บอกได้หมด
ได้ย่างลงหวยนี่อะไรขอยายนะ
มันมือเลยมาอ้อมไปอ้อมมาเอา เอามันเหลือเลยเนาะ
บ่ได้เรือจงไว้
กินบ่หลาย
ว่าเพียงหามเอาจะเศร้าเพิ่น
บรรยากาศหนาวครับนี่
ชื่นจะเศร้านี่
เรือมันละขาด ว่าว่าอยู่หาว อืม
เฮ้ยเรียบร้อย
เบิ่ง <coughs> โอ้ยขี้มูก อันนี้มื้ออื่นมีงานครับ
มีแต่แน่มีแต่กาแฟนะ
แค่เป็นแดง
อืม
คาราบาว กาแฟกับดิ้งแดงนะเธอเดี๋ยวนี้เยอะ
นี่ครับ
เปลี่ยนเลยเลย
สอนไพวาดใกล้แล้วนะครับ <coughs>
โยหาโมง
เออเบิ่ง หนุ่มน้อยโพคินครับ เมื่อวานผมบ่ได้มานะครับ เนื่องจากติดงานทั้ง หน่วยงานหลัก เก็บแผลแล้วครับยังเหลือแต่คัดเอ่อละเอียดละนะครับ <coughs>
เพื่อนไม่ได้บอกว่าพาน้อยหรือเปล่า
ผมคือพ่อเหล่าเนาะไอ้ มาเย็นเอาเย็นเอา
แองรถ นอกเด้อนอกเด้อนอกเด้อเนี่ยที่มองไม่อีกนี่บริเวณปืน
นี่ครับ
อะไรอะไรไอ้จอยไอ้จอยแน่มึงเดียวแน่มึงเดียว
พรภูกลมนะครับ กอบไว้นะครับ กับเอ่อลูกหวยหลวงครับ พรภูกลมนี่น่าจะใกล้แล้วล่ะครับ ลูกหวยหลวงนี่ก็ <coughs> เพิ่น เสียบไล่ ใส่กระทงแล้วเด้ครับใส่กระทง <coughs> โอ้ยใส่กรงเนาะ ว่าผิดขออภัยหลายๆใส่กรงครับ <coughs> เบิ่งก่อน ว้าจนใส่ฮอดขัน โอ้โห นี่ครับ ลูกหวยหลวงนี่ใส่กรงใส่กระทงแล้วนะครับ โอ้เร็วดีครับ <coughs> ตอนนี้ก็เหลือเหลือตัดเอ่อ เช็คก่อน แห้งแล้วครับ เมื่ออื่น ช่างบ่ได้มาเฮ็ดงานครับเนื่องจากมีมีงานศพ เออ นี่ครับ ก็ ถือว่าใกล้ละลูกหวยหลวงนะครับ <coughs> ส่วนเรือ เรือเอ่อที่อยู่ในอู่ตอนนี้ก็มีย้ายลงไปเก็บไว้ เอ่อที่อยู่หลังศูนย์เด็กครับอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ ก็มีเรือ นาคาท่าหลวงครับที่ย้ายไปเก็บแล้วก็เชอรี่อีก สองสาม ตัว คือคือคือจากกล้วยเพิ่นบอกนะฮะ คือ <coughs> เออ เออนี่ครับ จ่อแล้วครับ แต่ว่าที่เร็ว ที่เร็วมากๆจะเป็น นี่ครับเรือสิบสองที่ขึ้นใหม่ประกอบลำนี้ มือเดียวครับ มือเดียว ประกอบแล้วแล้วนะครับ <coughs> มือเดียวครับ เพราะว่าขึ้นดูกงูไว้แล้วเหลือแต่ประกอบใส่ประกอบใส่นะครับ <coughs> แต่ก็แจ้งข่าวพี่น้องไว้ครับ วันพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ผมต้องเดินทางกลับบ้านภรรยาครับ อยู่พิษณุโลกนะครับ น่าสิบ่ได้มาในอู่สี่มื้อครับ ก็เดี๋ยวจะเจอกันวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ ที่สิบห้าครับ สิบห้า <coughs> กุมภาพันธ์ครับ พุ้นละนะครับ คาดว่าอาจจะบ่เห็นเรือหลายลำครับ เอ่อ เอ่อ ลูก ลูกหวยหลวงนี่อาจจะ อาจจะออกก่อนผมมานะครับ อืม <coughs> เอ้า โอเคครับ อันนี้คือความเคลื่อนไหวมื้อนี้ครับ วันที่ วันที่สิบ วันที่เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ครับ มีข้อความหยังอยากสงสัยอยากรู้จักก็เม้นไว้ครับ เดี๋ยวผมสิมาตอบนะครับ โอเคครับ ในรายก็เดี๋ยวเจอกันใน <coughs> มือใหม่มือถัดไปนะครับ นี่ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชม เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ